สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจแล้วก็ลูกค้าของเซลล์บีบี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะบีอยู่กับกระบะแค็ปเตี้ยค่ะ Z Edition นะคะ ตัวขายดีของเรานั่นเองค่ะ วันนี้บีอยู่กับรถตัวสีขาวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้บีแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้เลยค่ะจุดเด่นของเราที่เราได้แถมได้แถมนะคะ คือตัวแม็กซิมเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ใส่หน้ากว้างนะคะ สองสี่ห้า ค่ะ ขอบ สี่สิบห้า นะคะล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้นะคะพี่ใส่ยางแม็กให้เลยค่ะ เป็นตัว ซี อี สองแปด นะคะ มาพร้อมน็อตล้อสีแดงแล้วก็ตัวคาลิเปอร์สีแดงค่ะ เข้ากันเลยค่ะกำลังฮิตนะคะ ตอนนี้กับหมู่วัยรุ่นนะคะ กับรถกระบะแต่งซิ่ง ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าบีก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะพา เอฟ ซี แล้วก็แฟนเพจทุกคนนะคะ ไปดูว่าลูกค้าบีรู้สึกยังไงกับการที่ได้มารับรถในวันนี้นะคะ ไปค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Toyota นะคะพี่
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาฟังความรู้สึกของลูกค้าบีนะคะพี่เล็กนะคะ ลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ที่ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ไม่ได้มารับรถกับบีวันนี้ค่ะ
ดีใจมากค่ะ
สมหวังนะพี่นะโอเค
ค่ะ
สัญญายุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
โอเคแล้วบีบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากประทับใจมากค่ะ
โอเค ค่ะ ถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจพี่เล็กจะแนะนำมาซื้อกับบีอีกครั้งไหมคะ
แนะนำแน่นอน
ค่ะพี่เล็กบรรยากาศในโชว์รูม Toyota เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดมากค่ะอลังการมาก
ค่ะห้อง ห้องส่งมอบเป็นยังไงคะพี่
สุดยอดค่ะ
อ่ะไลค์ให้บีหน่อยค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กนะคะ ที่ให้บีได้ดูแลนะคะ
ค่ะ
พี่ก็ขอให้รถคันนี้นะคะ ไปขนเงินขนทองนะคะ ขนเงินล้านเข้าบ้านเลยนะคะ พี่ขอให้พี่รวยๆกับกิจการนะคะ
ค่ะ
พี่
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวบีก็ขอฝากผลงานนะคะ ว่าเดี๋ยวรอบหน้านะคะบีจะมารีวิวรถกระบะรุ่นไหนให้ลูกค้า แล้วก็ เอฟ ซี ของบีได้ชมกันอีกนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะโทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สาม เก้า ค่ะบีรับสายเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ห้องส่งมอบว้าวมากค่ะ
เฮ้